สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับถ้าจะว่าด้วยเมนูกุ้งนะฮะหลายคนนี่โปรดปรานมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทอดมันกุ้งใช่ไหมครับหรือบางคนจะชอบกุ้งเผาเนาะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างนี้นะฮะแต่วันนี้ครับอาร์มก็มีเมนูกุ้งนี่แหละครับที่อร่อยไม่แพ้กับสองเมนูที่อาร์มพูดไปนะฮะนั่นก็คืออาร์มจะทำสลัดกุ้งทอดครับแล้วก็ด้วยน้ำยำนะครับที่รสชาติเข้ากันกับกุ้งทอดมากๆเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูยำกุ้งทอดนะครับจะมีด้วยกันสองส่วนคือส่วนกุ้งทอดและก็ส่วนน้ำยำนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนแรกก่อน อย่างแรกที่ต้องเตรียมนะครับก็คือกุ้งครับซึ่งกุ้งเนี่ยวันนี้เลือกไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะแล้วก็แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำกลางหลังออกด้วยนะครับไว้หางก็จะยิ่งสวยครับสำหรับกุ้ง น้ำมันพืชครับ แป้งอเนกประสงค์หรือแป้งทอดกรอบก็ได้นะครับ น้ำปลา เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของน้ำยำกันดีกว่าครับ ในส่วนของน้ำยำนะครับก็มีพริกแห้งครับเดี๋ยวเราจะเอาพริกแห้งเนี่ยไปทอดก่อนนะครับ มะม่วงครับหั่นเป็นเส้นแบบนี้ แครอทหั่นเส้นเช่นกันครับ ผักชีสำหรับตกแต่ง หอมแดงซอย กุ้งแห้งป่น น้ำมะนาว น้ำปลา และสุดท้ายน้ำตาลทรายครับ ส่วนผสมมีเพียงเท่านี้เองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนูยำกุ้งทอดกันเลยนะครับโอเคขั้นตอนแรกนะฮะเราจะมาเอากุ้งเนี่ยมาปรุงรสชาติก่อนนะครับวันนี้อาร์มก็เลือกกุ้งไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะ โอ้แน่นมาก จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ ราดให้ทั่วกุ้งนะฮะ แล้วก็ พักไว้ จากนั้นเราก็ใช้ช้อนครับเคล้า ให้น้ำปลาเนี่ยทั่วชิ้นกุ้งนะครับ ตอนนี้นะครับอาร์มก็น้ำมันเนี่ยใส่ในหม้อแล้วก็ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะครับเปิดไฟวอร์มน้ำมันไว้ก่อนเลยนะครับ อ่าพอเราเคล้ากุ้งแบบนี้แล้วนะครับเนื่องจากตัวกุ้งเนี่ยเขาจะมีรสชาติอยู่แล้วบ้างเอ้ยมีอยู่บ้างแล้วนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำปลาเนี่ยลงไปก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับตัวกุ้งนะฮะ เราจะหมักไม่นานครับแป๊บเดียวเท่านั้นก็พอ โอเค แล้วก็พริกแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดหลังจากที่เราทอดกุ้งเสร็จแล้วนะฮะ โอเค พักตัวนี้ไว้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา เอากุ้งเนี่ย มาคลุกกับแป้งแห้งนะครับ เพื่อที่ว่าตัวกุ้งเนี่ยจะได้ มีความกรอบบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้กรอบเหมือนแบบชุบเกล็ดขนมปังขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็คือแบบ ให้กุ้งเนี่ยมีความกรอบนิดนึง และอีกอย่างเวลาเอากุ้ง แฉะๆเปียกๆเนี่ยไปทอดน้ำมันจะกระเด็นนะครับ เราต้องเอามาคลุกกับตัวแป้งนิดนึงนะฮะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มได้ที่ละ เราก็เอากุ้งนะครับ นี้ดีกว่า ทีละครึ่ง แล้วก็แป้ง เคล้ากันเลยนะครับ นี่ พักไว้ข้างๆไว้ ถ้าทั่วแบบนี้แล้วก็พักไว้นะครับ แป้งโรยอีกนิดนึง แล้วก็กุ้งที่เหลือ ตัวน้ำปลาที่หลงเหลืออยู่ก็ไม่ต้องเทออกมานะครับ เอาคาชามไว้เลย แล้วก็โรยอีกหนึ่งรอบ คราวนี้ก็ เคล้าให้ทั่ว นี่น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ จังหวะนี้เราก็เตรียมตัว กระชอนนะครับ แล้วก็กระดาษ อเนกประสงค์รองบนจานไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราทอดแป๊บเดียวนะครับ แล้วเราก็จะพัก ให้กุ้งเนี่ยสะเด็ดน้ำมัน โอเค อันนี้ยกลงไป ขยับอันนี้มา กุ้ง จังหวะที่เราใส่ไปเนี่ยพยายามเคาะตัวเศษแป้งออกนิดนึงเนาะ เพราะไม่เช่นนั้นนี่เดี๋ยวเรา ทอดแป้งแห้งลงไปเนี่ยน้ำมันเราจะไหม้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเทสก่อน โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ เคาะแป้งรอเลย ปะแป้งแล้วก็ทอดนะฮะ โอเค เช็คน้ำมันอีกรอบนึง น่าจะได้ที่แล้วล่ะครับ มา เรามาเริ่มทอดกันเลย ใส่ลงไปเลยนะครับ กระจายให้ทั่ว กุ้งสุกง่ายครับ ทอดแป๊บเดียว โอเค ทีเดียวเลยครับ หมดเลย ยกอันนี้ขึ้นมาเตรียมไว้เลยนะครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ เพราะว่ากุ้งสุกง่าย ถ้าเราใช้ไฟแบบ อ่อนๆนะครับ หรือปานกลางเนี่ย ตัวกุ้งจะอมน้ำมันนะครับ ตัวแป้งที่เรา เคลือบกุ้งอ่ะมันจะอมน้ำมันนั่นเอง เนาะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ตัวแป้งเนี่ยมันจะเริ่มออกเป็นสีเหลืองๆแล้วนะครับ กุ้งก็เปลี่ยนสีเป็นสีส้มน่าทานมาก เราก็ ตักกุ้งขึ้นเลยครับ พักสะเด็ดน้ำมันไว้เลย โอ้ น่ากินมาก โอเค มาต้องช่วย ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ นำ พริกแห้งนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดไฟเลยครับ คนต่อแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ พริกแห้งของเราก็จะ สุกนะครับ เพราะว่าพริกแห้งเนี่ยถ้าทอดนานเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ โอเค เราก็ตักพริกแห้งขึ้นมา เห็นไหมครับ ตอนนี้ความร้อนนะครับ จากน้ำมันก็จะทำให้พริกแห้งเนี่ยมันระอุนะครับ พริกแห้งก็จะสุกพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพักทั้งสองอย่างนี้ให้เสร็จน้ำมันก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำต่อกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ อาร์มก็เอากุ้งเนี่ยเรียงใส่ในจานเสิร์ฟพร้อมแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาผักรองข้างล่างนิดนึงนะครับ เนาะ เอากุ้ง ต้องพักกุ้งให้เย็นก่อนนะครับ แล้วก็มาเรียงเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาพริกแห้งที่เราทอดนะครับ เด็ดใส่ลงไปในชามผสมของเราเลยนะครับ วันนี้เราจะไม่มีพริกสดหรือว่าพริกป่นนะฮะ เราจะใช้พริกแห้งนี่แหละครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ ไปเยอะหน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นนะครับเราก็ปรุงน้ำยำ เริ่มจากน้ำปลา น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ น้ำมะนาวผิดด้านอีกแล้ว บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป รสชาติก็ให้ออกสามรสนะครับ เปรี้ยวเค็มหวาน ใส่มะนาวลงไปแล้ว เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตัวพริกแห้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเผ็ดนะครับ เพื่อนๆต้องลองใส่ทีละน้อยนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เผ็ดก็สามารถแบบหักเพิ่มลงไปได้นะฮะ ถ้าเราใส่ทีเดียวเยอะๆเนี่ยมันจะแก้รสชาติยากนะคุณผู้ชม เอ๊ะน้ำตาลเป็นก้อน ตักออกไป คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้หน้าตาเหมือนแบบน้ำทำส้มตำมาก เพราะว่าส้มตำบางอย่างก็จะใส่พริกแห้งเนาะ บางสูตรบางเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วต้องชิมรสชาติก่อน จะได้ปรับรสชาติถูก อืม ใช้ได้เลย ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ กำลังดี ต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงครับ แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยกุ้งแห้งป่นนะครับ อันนี้ค่อยๆใส่ก็ได้ อันนี้ก็จะเพิ่มรสเค็มให้กับตัวน้ำยำเรานิดนึงนะฮะ โอเค แล้วเราก็ใส่มะม่วงครับ วันนี้มะม่วงของเราค่อนข้างที่จะแบบใกล้จะสุกแล้วนิดนึงนะฮะ เนื่องจากอากาศร้อนตัว มะม่วงก็เริ่มเปลี่ยนสีนิดนึง แครอทครับ อันนี้ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแย่งซีนกุ้งนะฮะ และสุดท้าย ผักชี ก็เด็ดเป็นใบๆใส่ลงไป เอาเฉพาะใบก็พอนะครับ เลือกใบที่ไม่ต้องใหญ่มาก โอเค จากนั้นก็ คนให้เข้ากัน อ่ะ ย้ายพวกนี้ลงไป แล้วก็ยกจานของเราขึ้นมา ปั๊บ จัดผักนิดนึง กุ้งเกิ้ง โอเคเนาะ จากนั้นก็ ตักน้ำยำที่เราผสมไว้นะครับ ราดลงไปเลย จริงๆกุ้งมีอีกนะครับ อันนี้เราจัดให้แบบ สำหรับหนึ่ง หนึ่งเสิร์ฟเท่านั้นนะฮะ ตัวน้ำยำที่เหลือเราก็สามารถเอาไป ใส่อีกจานหนึ่งได้ โอเค จริงๆเสิร์ฟน้ำยำนะครับ คู่ไปก็ได้ ถ้าเราราดไปเลยทีเดียวเนี่ย กุ้งอาจจะไม่กรอบได้นะ เพราะว่าตัวแป้งที่เคลือบตัวกุ้งเนี่ยไม่ได้หนามากอย่างที่อาร์มบอกไว้นะครับ อ่า สุดท้าย ผักชีอีกสักหนึ่งช่อ ด้านหน้า เช็ดขอบจานนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูยำกุ้งทอดนะครับ ทำง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครที่ชื่นชอบ เอ่อ รสชาติจัดๆนะครับ ก็สามารถใส่พริกแห้งลงไปได้ อ่า สุดท้าย ลืมนิดนึงฮะ เอาพริกแห้งเนี่ยโรยข้างหน้าได้สำหรับใครที่ชอบทานแบบ รสชาติจัดจ้านนะฮะ ใส่ไปได้นิดหน่อย เอาเม็ดเล็กๆนี่แหละเผ็ดดีนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ครบองค์ประกอบหมดเลยนะฮะตอนนี้ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะเอ่อเข้าไปดูสูตรอาหารต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ channel ของเราเลยนะครับ ที่ food travel dot ที วี วันนี้นะครับ อาร์มฝากเมนูยำกุ้งทอดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆกลับมาพบกับอาร์มได้ใหม่ในรายการใครๆก็เข้าครัว วันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ